ร้านแนวหม่าล่าหม้อไฟหรือสุกี้หม่าล่าเนี่ยขณะนี้เนี่ยมันมีเยอะมากแทบจะเรียกว่าทุกหัวมุมถนนคุณพิเชษมองว่ามันอาจจะเป็นการทดแทนยุคของชาบูแล้วก็หมูกระทะก็ว่าได้
SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วย PhakaphongUdomkalayalux
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ SumUp นะครับทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วย PhakaphongUdomkalayalux นะครับเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสองทุ่มเป็นต้นไปทาง ConnectTheDots นะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับ Facebook YouTube แล้วก็ Spotify Podcast นะครับ ConnectTheDots เติม S แล้วก็ ที เอช ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับหรือว่ากดอะไรก็ตามทีครับในทุกแพลตฟอร์มของ ConnectTheDots นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวนะครับของ ConnectTheDots แล้วก็รายการ SumUp ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรื่องที่เรานำมาพูดคุยกันนั้นนะครับผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกับร้านอาหารแนวแบบสุกี้โดยเฉพาะอย่างเช่นสุกี้ตี๋น้อยซึ่งเปิดตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงตีห้าเนี่ยนะครับผมในร้านสุกี้ซึ่งตอนนี้นอกจากมีประเภทที่เปิดแทบจะเรียกว่าตั้งแต่เที่ยงวันยันเช้าแล้วเนี่ยนะครับมันมีอีกประเภทหนึ่งคุณผู้ชมที่น่าสนใจเหมือนกันเป็นร้านสุกี้ที่เจาะจงเฉพาะหม่าล่าหม่าล่านี่ตอนนี้ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นวันนี้ครับ SumUp ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกันจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยไปทานนะวันนี้เรานำมาจากคอลัมน์ Market Thought ครับถอดความคิดให้ get ทุกไอเดียเบื้องหลังของคุณพิเชษฐ์ยิ่งเกียรติกุลเรื่องของสมรภูมิหม่าล่าหม้อไฟพันล้านหลังควันตลบปีหน้าจะเหลือแค่ตัวจริง คุณพิเชษฐ์บอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับคือตอนนี้เราจะเห็นสุกี้แนวอย่างเช่นสุกี้หม่าล่าทั้งหลายยกตัวอย่างเช่นร้านสุกี้จินดาอ่าหลายท่านน่าจะรู้จักนะฮะร้านนี้เพราะถือว่าร้านที่น่าจะเป็นต้นตำรับการขายสุกี้แบบหม่าล่า น่าจะเป็นร้านนี้นะฮะแต่ประเด็นที่น่าสนใจครับคือคุณพิเชษฐ์บอกว่าตอนนี้ ร้านแนวหม่าล่าหม้อไฟหรือสุกี้หม่าล่าเนี่ยขณะนี้เนี่ยมันมีเยอะมากแทบจะเรียกว่าทุกหัวมุมถนนคุณพิเชษฐ์มองว่ามันอาจจะเป็นการทดแทนยุคของชาบูแล้วก็หมูกระทะก็ว่าได้อ่ะอันนี้คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่าบางคนบอกว่าฉันก็ยังชอบทานชาบูอยู่ฉันก็ยังชอบทานหมูกระทะอยู่แต่ในบรรดาร้านอาหารในกลุ่มประเภทนี้อย่างที่ผมบอกไปมันก็เลยมีหม่าล่าเกิดขึ้นครับผมซึ่งหลายคนบอกว่าอุ้ยก็ต้องไปเพราะอย่างหนึ่งอะเราทานอาหารทุกวันนี้เราไม่ใช่แค่อิ่มท้องอิ่มปากบางทีมันต้องอิ่มตาอิ่มใจด้วยอย่างเช่นเรามีโซเชียลมีเดียถูกไหมฮะเราก็จะถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า FOMO ฮะหรือว่า Fear of Missing Out ถ่ายภาพให้เรารู้ว่าเราอยู่ในกระแสเราอยู่ในเทรนด์นะเราไม่ตกกระแสนะครับอย่างคุณพิเชษเองบอกว่าตัวเขาเองไปทานอย่างเช่นร้านนี้ฮะ ซี คิว เค หม่าล่าหม้อไฟนะที่ย่านบรรทัดทอง เขาตั้งเป้าว่าสาขานี้เป็น flagship store ในประเทศไทยด้วย และลักษณะของร้านที่คุณพิเชษไปร้านนี้บอกว่าร้านนี้เขาจะแต่งแบบเป็นอาคารพาณิชย์หลายคูหาประดับไฟอย่างดี คุณภาพอาหารถือว่าดีมากๆ แต่ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็มีข้อดีก็คือปิดตีสามอันนี้คือสิ่งที่คุณพิเชษยกตัวอย่าง คุณผู้ชมเองอาจจะมีร้านอื่นๆที่ไปทาน แต่ผมเข้าใจว่า โดยส่วนใหญ่ร้านหม่าล่าในขณะนี้แทบจะไม่ต่างกันมาก ตัวเลขหนึ่งครับ ตลาดของร้านอาหารเนี่ยเฉพาะสุกี้หม่าล่าหรือว่าหม่าล่าหม้อไฟเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ประมาณหลักพันล้านบาทครับ แล้วก็น่าจะเป็นอีกประเภทร้านอาหารหนึ่งที่ช่วยเข้ามาทำให้ร้านอาหารฟื้นตัวหลังโควิด สิบเก้า นะ อย่างศูนย์วิจัยกสิกรไทยประมาณการตัวเลขธุรกิจอาหารในไทยครับ คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ธุรกิจร้านอาหารจะเติบโตประมาณ สองจุดเจ็ด ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ที่คาดว่าขยายตัว สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือมีมูลค่า สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ตัวเลขนี้คุณผู้ชมหลายคนจะบอกว่าทำไมมันไม่โตเหมือนปีที่แล้ว ต้องเข้าใจว่าปีที่แล้วเป็นปีที่เพิ่งฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด ฐานปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะสูง ดังนั้นการฟื้นตัวปีนี้ก็จะอยู่ที่หลักประมาณถ้า สองจุดเจ็ด ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะใกล้เคียงกับ จี ดี พี ของประเทศไทยเราเนี่ยนะ จี ดี พี เราก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณด้วย การแบ่งประเภทร้านหม่าล่าหม้อไฟ เออ น่าสนใจเหมือนกันถ้าถามคุณพิเชษเองเนี่ย คุณพิเชษบอกว่าตลาดหม่าล่าหม้อไฟเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือหม่าล่าแบบบุฟเฟ่ต์ อ่ะ อันนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ ทานได้ทุกอย่างเลย อาจจะต้องบวกพวกของเครื่องดื่มบ้างนะ ราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้าถึงสามร้อยห้าสิบ บาท ประเภทที่สอง หม่าล่าสายพานนะ ก็คือเอาระบบสายพานแบบซูชิ แล้วมาให้บริการ ราคาเนี่ยจะไม่ตายตัว คือลูกค้าเนี่ยจะต้องสั่งน้ำซุปแยกก่อน และน้ำจิ้ม ซึ่งก็จะถูกคิดราคาด้วย ส่วนอาหารก็จะแบ่งระดับราคาตามภาชนะบรรจุ ราคาไม่แพงครับคุณผู้ชมครับ จะเริ่มตั้งแต่ ห้าถึงห้าสิบ บาท เราเนี่ยบางทีคุณผู้ชมเห็นอุ้ยไม่เท่าไหร่เอง ห้าบาท สิบ บาท อันนู้นนิดอันนี้หน่อย อันนี้นิดอุ้ยไม่แพงหรอก สุดท้ายคุณผู้ชมประเภทแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกินงบฮะ <laughs> แต่ก็ถือว่าได้รับความนิยมเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นสุกี้จินดา หรือว่าสุกี้หมาล่าอี้จานะ และประเภทสุดท้ายคุณผู้ชมเป็นหมาล่าหม้อไฟแบบ à la carte นะฮะ แบบร้านที่คุณพิเชษได้ไปกินก็คือ ซี คิว เค หรืออีก chain หนึ่งที่คนไทยรู้จักกันนะก็คือหมาล่าไหตี้เหลาฮะ มักจะเปิดตามศูนย์การค้าอย่างเช่นของเซ็นทรัลเนี่ยนะ จะมีการนั่งที่โต๊ะเพื่อสั่งเมนู แล้วก็จะมีพนักงานเนี่ยคอยเสิร์ฟให้ถึงที่ ก็จะมีราคาสูงกว่าแบบบุฟเฟ่แล้วก็แบบประเภทสายพานด้วยนะครับ ธุรกิจหมาล่าหม้อไฟก็มีการตั้งคำถามจากประชาชน มีร้านประเภทนี้จำนวนมาก โดยเฉพาะย่านห้วยขวางดินแดง วันนี้ SumUp เราไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องนี้นะคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วมีสื่อหลายสำนักเขาทำเรื่องนี้เลย ก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของทุนจีนสีเทาคนจีนที่เข้ามาทำผิดกฎหมายมาตั้งธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยนะครับลักษณะของการทำธุรกิจก็คือคนจีนจะมีการแต่งงานกับคนไทยฮะที่จะสามารถทำให้คนจีนเนี่ยถือครองทรัพย์สินด้วยนะฮะเอาละครับอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมมาก็คือว่าธุรกิจหมาล่าตอนนี้เองถ้าเทียบอย่างเช่นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีอย่างสุกี้ตีน้อยซึ่งมีสาขาเป็นจำนวนมากหมาล่าเองตอนนี้เนี่ยถือว่าตามมาครับตอนนี้แบรนด์เยอะมากประเด็นก็คือคุณพิเชษบอกว่าถ้าจะขยายธุรกิจนี้ต่อไปก็คือหมาล่าหม้อไฟสุกี้หมาล่าเนี่ย เรื่องระบบโลจิสติกครับผมซึ่งขณะนี้แม้ว่าร้านหมาล่าหม้อไฟเข้ามากินส่วนแบ่งของ เอ็ม เค นะฮะถ้าเราไปดูในผลประกอบการของ เอ็ม เค ก็ยังถือว่ายังสามารถที่จะเติบโตได้เพราะว่ามีธุรกิจร้านอาหารที่หลากหลายเนี่ยนะฮะแต่ในความรู้สึกของคนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าร้านหมาล่าหม้อไฟร้านสุกี้หมาล่าหรือแม้แต่สุกี้บุฟเฟ่เนี่ยก็เข้ามาชิงส่วนแบ่งทางการตลาดของตลาดสุกี้ซึ่ง เอ็ม เค เนี่ยเป็นเจ้าตลาดในด้านนี้อยู่ ขณะเดียวกัน เอ็ม เค มีสิ่งหนึ่งครับนั่นก็คือว่าการที่เขาสามารถขยายสาขาได้เหนือจรดใต้ทั่วประเทศไทยก็คือเรื่องของระบบโลจิสติกฮะร้านที่เป็นสุกี้หมาล่าสุกี้หม้อไฟอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วขณะนี้ยังเป็นร้านลักษณะท้องถิ่นอยู่ หรืออาจจะมีการขายแฟรนไชส์ออกไป ร้านประเภทนี้ยังไม่ได้ถือว่าตลาดเต็มมากเราก็จึงเห็นร้านเหล่านี้ยังสามารถเปิดได้ตามชุมชนต่างๆตามท้องถิ่นไปแข่งกันที่เรื่องของราคาคุณผู้ชมบอกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่ได้มีแต่แค่รายเล็กๆเท่านั้น ต่อไปน่าจะต้องมีรายใหญ่เข้ามาลงในสนามแห่งนี้ด้วย และที่สำคัญยิ่งการแข่งขันรุนแรงมันจะเหลือเพียงไม่กี่แบรนด์เท่านั้นผู้ที่สามารถที่จะยืนอยู่ในตลาดได้นอกจากที่เราจะรู้ว่าใครจะเป็นตัวจริงในตลาดหลังจากที่การแข่งขันมันตลบอบอวนตลาดหมาล่าเนี่ยมีความแตกต่างจากตลาดสุกี้และชาบู ที่คุณเชษบอกว่ามันเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคแบบครอบครัวมีที่นั่งสะดวกสบาย และเน้นการบริการที่ดีซึ่งมันต่างจากหมาล่าหม้อไฟฮะอาจจะไม่ใช่อาหารที่บริโภคได้บ่อยเช่นอาหารประเภทอื่นเพราะว่ามีผลต่อสุขภาพแล้วก็ยังไม่เป็นที่คุ้นชินของคนไทย และจริงๆแล้วคุณผู้ชมถ้าติดตามข่าวคงจะทราบนะว่า อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์หรือว่าทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาเตือนเหมือนกันบอกว่า น้ำหม่าล่าเนี่ยฮะจริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะซดโดยตรงหรือทานโดยตรงก็อาจจะมีผลต่อกระเพาะมีผลต่อร่างกายของเราด้วยหลังจากนี้คงต้องติดตามครับว่าตลาดนี้นั้นใครล่ะจะเป็นตัวจริง ทำอย่างไรที่จะทำให้ เวลาคนนึกถึงร้านหม่าล่าหม้อไฟสุกี้หม่าล่า ร้านนั้นเป็นร้านร้านแรกที่เรานึกถึง วันนี้เราก็นำเทรนด์เรื่องนี้มาฝากกันนะครับคุณผู้ชมครับผมหลังจากจบแล้วหลายคนบอกว่าแม่อยากจะไปทานนะฮะหมาล่าหม้อไฟสุกี้หมาล่าอ่ะก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับและนี่คือ SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วย PhakaphongUdomkalayalux นะครับอย่าลืมนะครับติดตาม SumUp ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับทาง ConnectTheDots นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ